สวัสดีครับ มาพบกับเราสองคน อ้าวไปไหนแล้วเนี่ย เออ
<laughs> ไปทำเล่นเล่น
ในรายการ จี ที ดี Radical ตามเคย ซึ่งอันนี้อยู่แบบไหนก็ไม่รู้นะครับ เออ ชื่อ
Way to Hell สอง
โอเค เออสอง โอเค ลุยกันเลยไหมครับ
อ่านโน้ตศูนย์ก่อน
ก็อ่านไปสิครับรีบรีบ
โน้ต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 หาโน้ตไม่เจอ โน้ตศูนย์เขาเขียนว่า เรื่องราวมีอยู่ว่ามีเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อ
กล้อง
ชื่อใบ เขาชอบที่จะประจนภัยในโลกนรกมาก จนวันนี้เด็กชายคนนี้ไปปลุกให้ภูตในนรกตื่น จนทำให้ใบโดนส่งมาทำภารกิจเพียงคนเดียว แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไร
กดติดตาม
รอลุ้นตอนจบ
ไป
รอลุ้นตอนจบเว้ย เอ้ย มีกฎแป๊บนึงลืมอ่านกฎ กฎคือห้ามโกงทุกชนิด เช่นบินเอ็กซเรย์สองห้ามทุบบล็อกสามห้ามทุบบล็อกทุกชนิดนะสามห้ามวางบล็อกทุกชนิดสี่ห้ามใช้ game mode ห้าห้ามเสกของทุกอย่าง มันก็อันเดียวกับโกงทุกชนิดนี่หกด่านนี้ เอ้ยหกไม่อ่านดีกว่าเจ็ดปรับแสงในเกมให้เป็น moody อะไรเนี่ย ปรับให้ปรับพูดง่ายๆปรับแสงให้ต่ำสุดอะ
ท่านผู้ชมครับ ผมมีข้อเสียก็คือตอนนี้มันบั๊ก <laughs> ก็คือแตงโมที่มันไม่มีลาวากับน้ำอยู่ด้วยอ่ะ
หินนรกที่อยู่ในกล่องเป็นคะแนน
ส่วนชุด
หินนรกที่อยู่ในกล่องเป็นคะแนนนะ
ไม่สนนะเก็บของก่อนกล่องเนี้ยกล่องผม
อะไรเนี่ย ทำไมแอปเปิลทองมันเยอะจัง
ก็จะบั๊ก เออช่างเถอะมัน
ว่าแต่เสียงอะไรเนี่ย
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้
รู้อย่างเดียวตอนนี้เก็บหมด
โอ้ยใจเย็นดิ เดี๋ยวของก็เต็มหรอก
<laughs> ไม่เต็ม ระดับเซียนนะ
มีชุดทองอยู่อันเดียว
เฮ้ยกล่อง
นอนดีกว่า นางมานอนเร็ว มานอนเร็ว ไม่ใช่ละ
เดี๋ยวกันนะเพื่อนก่อนชนของโลก
ค่อยอ่านโน้ตหนึ่ง เดี๋ยวค่อยอ่านโน้ตหนึ่งขี้เกียจอ่าน เอ้ยไม่ใช่นอนก่อน
อ้าวกดผิด
อ๋อฝนตกไม่น่าเสียงอะไร ขออนุญาตเซตฝนนะฮะ
ว่า
ขออนุญาตเซตฝนนะฮะ เนื่องจากจะลดความแหลกนะฮะ เสร็จละ ไปนอนกัน
โอเคครับ เออ จองเตียงนี้
บ้า อ่า โน้ตหนึ่ง โน้ตหนึ่ง อ้าว ปิดโน้ตทำไมล่ะเนี่ย
อ้าว แล้วเปิดไง อ๋อ
แป๊บนึงหาโน้ตก่อนไปปิดโน้ตละ
ตรงนี้
โน้ต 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 เอาโน้ตหนึ่ง ให้พวกเจ้าผ่านเขาวงกตลาวาไปให้ได้ และจะมีป้ายปักอยู่สามอัน หาป้ายให้เจอไม่งั้น เปิดประตูด่านต่อไปไม่ได้ นะงับ <laughs> ไป แล้ว
คุณก้องด้านบน
สวิตช์
ได้ฉายได้ฉายว่าว่านักบูก็นับเอ้ยเอ้ย
อ้าว ไปทางทำอะไร
เราไม่ชอบร้อนร้อนแรงไปแล้ว
ไปนู่นไปทาง
ไปกันคนละคนละทางกัน เออตรงนี้ตันทางนี้
เอ้ยใจเย็นอย่าพักดิ
เออ คุณไปทางนู้นดิ ผมทางนี้เอง เออ รู้สึกว่า เอ้ย ไปต่อ หยีเจ๋งเอาอ้าว เฮ้ย นี่มันวนมาที่เดิมนี่นะ <laughs> ร้อนแรงร้อนแรง
ใจด้วย
โอ้ย
อย่าชนนะ
ร้อนแรงอยู่ แต่ที่รู้ตอนนี้
เจอป้าย A A อะไรวะ
บัก
What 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 ป้าย A
โอเค
ถือว่าคนถ่ายตามจริงต้องมาก่อนนะฮะ แต่เขาบอกว่าเขาเกลียดการลุยนะฮะ
โอ้ยอยู่โอ้ยเอ้ยเอ้ย
ป้าย A คืออะไร อ้าว
เฮ้ย เจอ A แล้วป้าย A
ป้ายนั่นแหละที่เจอ อืม ร้อน ทางไหนต่อเอ่ย
อ้าวตัน
ทำไมเขาต้องทำเป็นประตูลาวา
โอ้โห เกือบ เอ้ยร้อนแล้ว
มี netherrack อยู่ในกล่องอันหนึ่ง คือหินนรกนั่นแหละ netherrack คือคะแนน เขาบอกเป็นคะแนน
ไม่สนแล้ว เอ้ย เจอ B อ่ะ
เฮ้ย เราลืมเก็บเกาะมาอีกอันน่ะ น่าจะตุนเกาะไว้
เราเจอ B อ่ะ เราเจอ
หรอ เราไม่เจออ่ะ <laughs>
ก็เลยมาเราเจอ B ไปละ โอ้ยโอ้ยร้อนแรงอีกแล้ว
เจอ E อ่ะ
โอ้ยร้อนแรงอีกแล้ว
A B E เขาบอกมีสามป้ายนี่
เออ ก็ครบแล้วต้องมันไงต่อ
หักออก
A B E A B
อ่ะ นี่ไง นี่ไง รหัสรหัสที่เราเจอ A B E เย้เนี่ยคุณอยู่ไหนอะ
กลับมาครั้งนะครับ ก็เนื่องจากเจ้าของเซิร์ฟตามเคย
เหมือนเดิมอะน่าเบื่อ
อุ้ย
สวัสดีฮะ
นี่เอาใหญ่ได้ปะ
เฮ้ยเขาบอกห้ามทุบ เนี่ย ตามที่เจอป้ายนะคะ ผมก็ได้กดเรียบร้อยนะคะ A B E นะคะ แล้วประตูก็เปิดไปเถอะ
โอ้นรกจริงๆครับ โอ้โหเอา
โน้ตสองแป๊บหนึ่ง โน้ตสองเจ้าจงผ่านทางล่องหนไปให้ได้
เออ
ล่องหนไหนวะ
เนี่ยกระจกเนี่ย แล้วกระโดดไงเนี่ยติด
ไม่ติด เพราะมันเป็นหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดอะไรหนึ่งจุด
จะจุดอะไร
จุดอะไรก็ไม่รู้ ช่างมันเถอะ เอ้ย มี spawn ข้างล่าง
เพียไม่ ไหน
นั่นไง
ไม่เกี่ยวกับเรา
สงสัยต้องเป็นไอ้นั่นแน่เลย skele skeleton นะฮะ อ้าว เราจะกระโดดยังไงดีล่ะฮะ
เฮ้ย
ต้องลองกระโดดไปก่อน อ่า รู้แล้ว
เออเออเออ
อุ้ย <coughs> กลัวตกอะ ฮะ กล่อง netherrack ได้มาสองแต้มแล้วนะฮะ ไปไหนต่อ ไม่ใช่ไปไหนต่อครับ
เออ
กระโดดไปทางไหนต่อ <laughs> ทำไมทางมันโล่งจัง โล่งผิดปกติต้อง
ก็ไม่ดีผมจะไป
<laughs> โล่งผิดปกตินะฮะ อะไรเนี่ย checkpoint โอ้ checkpoint แอปเปิลทอง
เอาไป
ย้าย ย้ายมุมด้วยอ่ะ ขอย้ายแล้วกัน
โอเค
นอน
เสร็จเลย ฉันได้ หน่อย
set time เลยนะคะ ฉะนั้นนอนดีกว่า
คอฟฟี่คอฟฟี่ตามเคย โอเค
โอเคโอเคนะ
ลุยกันเลยอ้าวติด
โน้ตสาม
เอออันนี้
อะไรเนี่ย
ดูเหมือนว่า
มาถึงทางลาวาอีกที่หนึ่ง ผ่านไปให้ได้ซะ
เออ
โอ้โห
นี่มันหนึ่ง
อย่าพึ่งนะนี่มันหนึ่งจุดหนึ่ง
นึก
ขึ้นบันไดยากมากเลยนั่นเนี่ย
ตายชัวร์
ย้าย ย้ายเวอร์ชันดีไหม
เออผู้ชมครับขออนุญาตย้ายเวอร์ชันนะครับ
อ่า อยู่ไหนแล้วเนี่ย
เออกลับมาครับเนื่องจากตอนนี้ก็ย้ายมา หนึ่งจุดศูนย์ แล้วนะครับก็ที่ระหว่างย้ายมานี่เจ้าของก็หลุดแล้ว
ทำไมต้องบอกนอกบทด้วย <laughs> ออกไปด้านนี้ดีกว่า โอ้ย อย่าดันจี เอ้ย เฮ้ย บั๊ก
บั๊กเลย
บั๊กบันไดดิ ยังไม่อยากตายอ่ะ <laughs> ไปไงดี ยังไม่อยากตายอ่ะ ยังไม่อยากตาย
ฆ่าตัวตายชัดๆแบบนั้น
<laughs>
เออให้ผมช่วยอะไรไหมครับ
โอ๊ย ดึงเราทีทีดิ <laughs> ดึงเราไปเท
เออท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจำเป็นจะต้องช่วยเขาไหม
<laughs> โอ๊
เออ
ย
ที่พี่ผิดหรือเปล่า เออ
เฮ้ย เกมโหมดจะได้แง่ง
เฮ้ยกดทีพีไม่ได้อะ
อ๋อ เออ ว่างั้นแหละ ที พี ไม่ได้ ที พี ไม่ได้ เซิร์ฟเป็นไรวะเนี่ย อ่า ลืมบอกนะครับ เซิร์ฟ หนึ่งจุดศูนย์ ไม่ทราบว่าผมเป็นไรไม่รู้ฮะ จะเป็นอะไรตลอดเลยก็ไม่รู้ ฮะ
อันนี้เราก็ขอบอกเลยนะถ้าคุณเงียบไปนี่ผมคิดอยู่อย่างหนึ่งครับว่าคุณหลุด <laughs> อย่างเงียบได้ไหม อึ๊บอย่าอย่าโอ้ชาวล็อกว้าเอ้ย
เอ็กซเรย์ ล็อกเกินเดี๋ยวก็ตายหรอก
ว้าเอ้ยโอ้
ฮะแป๊บนะมีเพื่อนโทรมา
Fuck you โอ้ยแอะเอ้ยโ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 อ้ย
อะไร
เอ้ยช่วยที
พิมพ์ game mode พิมพ์ game mode
ขอก็เลยนะครับท่านผู้ชม เออเอา game mode ไม่ได้อีก no เออรู้แล้ว โอ พี หรือเปล่าเนี่ย โอ้ยตายตาย อ่าเราก็อยู่ร่วมโลกต่อไป
โอพีแล้ว
โอ้รู้แล้วว่าทำไมถึงไม่ได้ ไม่มี โอ พี นี่เอง ว่าแล้ว ที พี เอ ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ โอเค โอ้โหเกาะแทบพัง
เดี๋ยวเล่นแบบนี้จบเดี๋ยวไปรับเพื่อนก่อน อ่ะทำอะไรเนี่ย <laughs> คุยกับเพื่อนอยู่
ท่านผู้ชมครับเราอาจจะต้องมีการโกงอะไรสักไม่นิดหน่อย
โอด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  มาสี่ ลืมปิดโน้ตหนึ่ง
เฮ้ย
มาถึงด่านนี้ให้ใช้ความสามัคคีเป็นอย่างมาก ให้แบ่งกันเข้าคนละประตู พอเข้าไปลึกๆจะมีทางออกให้แต่ละคน จุด จุด จุด
เฮ้ยสปาสองด้านเลย
เขาบอกต้องใช้ความสามัคคีสองข้างเราขอไปขวาแล้วกัน เอ้ย ขอไปขวา
โอเคทางนี้ค่อยง่ายหน่อย
ก็บอกห้ามทุบบล็อกอะห้ามทำลายยาแมงมุมนะ
คืออย่ามาขวางเอ้ยโลโล
เอ้ย แต่ยาแมงมุม
คือค่อยๆเดินนะครับ
นี่มีซอมบี้ลุมลุมซ้อมซ้อมเดี๋ยว
อ๋อ เอ้ย no no help help
เอวอะไรล่ะ
help help help
อุ้ย
อายุกับข้าข้าไม่ใช่อาหารเจ้า no เออ เออแล้วก็
เอาติด
แล้วก็ใช้ความบู๊นะครับ เอ้ย อย่ามาขวาง อย่ามาขวาง
อ่ะ ติดอ่ะแง่สเกลอ่ะเยอะจัง เอ้าติดอีกแล้วเอ้ยมีพิกซอมบี้ด้วย
เอ้ย เอ้ย อย่ามาขวาง
โอ้ยแล้วติดแยงมุมเพราะสเกลเนี่ยยิงแล้วกระโดดเยอะแหละ
เฮ้ย
เอ้ยเอาอีกละ
เฮ้ยเฮ้ยสเกลคุณทะเลาะกันไปนะครับ
อีกละ
อย่ามายุ่งกับผม เฮ้ยจะทางออกแล้ว เย่มันทะเลาะกันเอง
โอ้ยพิกซอมบี้หนีหน่อย
โอ้โหเกาะพัง เออ มันมีสวิตช์ให้กดอะกดไหม
ผมผมก็มี
กด
ไม่ทราบว่าคนคนสร้างเขาลืมทำอะไรหรือเปล่า
กดแล้ว
ทำไมถึง ส